สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาฉลองกันครับ เพราะพี่ดรีมสอบได้ที่หนึ่ง
มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้กินอะไรไปดูกันเลยค่ะ
เอาไหนเอาไหน ขวดใหญ่ 1.6 อันนี้ ไป
อืม
นี่คือการฉลองอะไรคะ
ฉลองหมูกระทะ
ฉลองให้คนที่เรียนได้ที่หนึ่งเย้ เป็นเอฟเฟกต์ใหม่เราสั่งนะ เอฟเฟกต์นี้ import มาจากเมืองนอก
แม่ดูหนูจริงนะ
ดีใจไหมคะที่เรียนได้ที่หนึ่งของห้อง
ดีใจค่ะ
อันนี้ผลพลอยได้นะคะ เป็นผล <laughs> เป็นผลพลอยได้ แล้วก็เป็นลาภปากของแม่ค่ะ นี่ ไข่ ปูอัด อะไร หมูหมัก เบคอน เนื้อ อันนั้นอะไรอ่ะ บรรดา Angry Bird และหมีแพนด้า พี่กุ้ง โอ้ย กุ้ง อันนี้ก็ไม่กุ้งแล้ว อันนี้หมู
ฉันนั่งตก
หมูสามชั้น
นี่
ปลาอยู่จะริม
และเป็นนักกีฬาเราต้องกินอะไร ผัก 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 เป็นไงบ้างคะเฮีย
ปิง
ฟิน เป็นไงบ้างคะพี่ด้า
ตัดนะคะ
พี่ด้า
ฉันจะอ้วนหรือเปล่า
ดูหนูก่อนนี่
<laughs> ให้ถามอีกดี
น้ำหนัก มันเกิ
อุ้ยท้องป่อง
นแล้วนะ
ดูหนูก่อนนี่
เลย
แม่ น้ำหนักมันเกินแล้วนะ
เป็นไงบ้างพี่ดรีม
อะไร
ต้องทำเสียงให้หมดด้วยอร่อยเร็วๆ
คุณรู้ทำไมกว่า
อันไหนทำ
อะไร
อร่อยอ่ะ <laughs> เอาใหม่ดิมทำใหม่
เนี่ยคุณรู้ถนัดกว่าคุณรู้ถนัดกว่าไป
หนูเองเอง
ไอ้
เอ้ย
นี่ ฉลองให้กับคนเรียนเก่ง เรียนเก่งเราก็ต้องให้รางวัล รางวัลเอาอันนี้ไปก่อน ส่วนรางวัลที่เราสัญญาไว้นั้น เราไม่เกิดได้จ้า แม่ยังไม่มีทรัพย์จ้า
ไม่ใช่หรอก
เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ เราจะกินหมูกระทะและชาบูอย่างอร่อยแล้ว เราจะต้องกินผักด้วยนะคะทุกคน อร่อย มาสรุปกัน มีใครเรียนได้ที่เท่าไหร่บ้างในเทอมนี้
ที่หนึ่งค่ะ
ที่12ค่ะ
แต่ผมที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่ผมเรียบได้ครับ
โอ้โห หลงตัวเองมาก
แต่คุณครูบอกว่าผมพูดมากนะครับ
<laughs> ครูบอกว่าเฮียดิวพูดมากใช่ไหม
ใช่
ทุกคนขอเสียงโหวตหน่อยว่าเฮียดิวพูดมากจริงไหม
จริง ไม่จริง
<laughs> พี่ด้าทำไมพี่ด้าไม่ออกเสียงอ่ะพี่ด้าต้องออกเสียงดิ พี่ด้าเร็วๆพูดมาเลยพูดความจริงเฮียดิวพูดมากไหมครับพี่ด้าตายแล้ว <laughs> พี่ด้าแกล้งตายอะเฮียดิว
อยากจนปังไหม
ไป เอาล่ะโอเค
ท่านผู้ชม
ก็ คลิปนี้ ได้เลี้ยงฉลองไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่เรียนเก่งและผู้ที่ได้รับอานิสงส์ของคนเรียนเก่งไอ้นางบังพี่ด้า สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะได้ที่1ที่12หรือ ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ทุกคนก็น่ารักอุ้งอุ้ง ว้าย
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ
ไม่ต้องมาทำเป็นแลนไม่ต้อง ไม่ต้อง <laughs> โอเคไปนั่งดีๆ ไป นั่งดีๆสัตว์ สรุปว่า ต่อไปนี้จะตั้งใจเรียนไหมคะ
ตั้งใจเรียนค่ะ
เอ้ย ไม่ใช่ เอาไว้ ดาด้าเธอจะเป็นนักกีฬาแฮนด์บอลแล้วเธอต้องเกรดดีขึ้นเข้าใจไหมดีไหม เธอจะตั้งใจเรียนหรือยัง
เห็นไหมเขาไม่ได้แล้ว
สรุปพี่ด้าไม่ตั้งใจเรียนใช่ไหมทุกคนหอมแก้ม จะตั้งใจเรียนยัง ถ้าไม่ตั้งใจเรียนเดี๋ยวแม่หอมอีกคนนึง <laughs> ทำไม แม่หอมด้วยอ่ะ
ทุกคนขอหอมหน่อย
โอ๊ยพอแล้ว หอมจนทุกคนหน้าซีดหมดแล้วตอนนี้
โอ้ย
สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะสู้ๆ
ตั้งใจเรียนดีเลย
ถ้าใครตั้งใจเรียนก็จะได้ของรางวัลและได้สิ่งดีๆตอบแทนกลับไป
แม่
เป็นความรักจากแม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะโอเคไปแล้วปิดคลิปไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอจุ๊บทีหนึ่ง